'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักค่ะ สวัสดีในวันเกิดของเซียวจ้าน จ้านเกิดของเราวันนี้อายุ 30 ปีแล้วก็เป็นเลขสวยมากจริงๆ วันนี้เรามีแต่เรื่องดีๆอย่างแน่นอนที่สุดมีคำอวยพรหลั่งไหลมาจากทุกพื้นที่มาถึงเซียวจ้านเมนของเรา และเราก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีที่สุดอีกหนึ่งปีของเซียวจ้านค่ะ เราไปที่ account เว่ยป๋อของเซียวจ้านของเรากันนะคะ จ้านเกิดของเราเมื่อคืนนี้ก็มีโพสต์ภาพนี้ลงไป เป็นเหมือนเซียวจ้านกำลังปีนเนินเขาเล็กๆ แล้วก็มีพระอาทิตย์กำลังขึ้นมาด้วย แวมเดาว่าน่าจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นมากกว่าพระอาทิตย์ตกในภาพนี้ เซียวจ้านบอกว่าวันนี้ผมอายุ 30 แล้วคำว่าตั้งจาก 30 ไว้ตั้งหลักมันคืออะไรสำหรับผมแล้วมันคือความรับผิดชอบต่อภายนอก ส่วนภายในก็มีความสามารถ ผมโชคดีมากๆครับที่ทุกคนนั้นมองเห็น ผมก็ควรจะรับผิดชอบในส่วนที่ได้รับความสนใจ ผมจะเข้มงวดกับตัวเอง และไม่ทำให้ทุกคนที่รักและให้ความสนใจผมนั้นผิดหวัง ผมจะใช้อิทธิพลอันน้อยนิดของผมนั้นมอบพลังบวกให้กับทุกคนให้มากขึ้น ในขณะที่ใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีไปพร้อมๆกับทุกคนนั้น ผมก็จะทำเรื่องที่มีความหมายกับสังคมให้มากขึ้นอีกหน่อย โดยที่ไม่เหลือบากกว่าแรงจนเกินไป ในฐานะนักแสดงแล้วก็ควรที่จะแสดงบทบาทต่างๆให้ดี พยายามให้ผู้ชมนั้นยอมรับ ผมยังมีจุดที่ต้องเรียนรู้อีกมากมายครับ มีแค่การฝึกฝน ทักษะและพัฒนาความสามารถให้ดียิ่งขึ้นต่อไป จึงจะไม่ผิดต่อคำว่านักแสดงและเซียวจ้างมีข้อความต่อไปบอกว่าก็แค่ 30 อายุ 30 ปี เป็นเพียงจุดสิ้นสุด 300 เมตรแรกของการวิ่ง เพื่อการเจริญเติบโตของมนุษย์เท่านั้น และก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสะสมพลังงานในช่วงหลัง และในเมื่อเป้าหมายมันชัดเจนขึ้นแล้ว ก็ไปข้างหน้าต่อ และข้อความปิดท้ายค่ะ 30 วัยตั้งหลักก็แค่ 30 ผมขอขอบคุณคำอวยพรจากทุกคนนะครับ ความปรารถนาในปีนี้มันยังคงเป็นเช่นเดิม ผมขอให้พวกเรานั้นกลายเป็นคนที่ดียิ่งขึ้นไปด้วยกันนะครับก็เป็นข้อความดีๆของเซียวจ้านในช่วงกลางดึกเลย คือเข้าสู่อายุ 30 ปุ๊บ เซียวจ้านก็โพสต์ทันทีค่ะ เราขอให้เซียวจ้านมีความสุขมากๆนะคะ เราก็จะเดินเคียงข้างเซียวจ้านไปแบบนี้ตลอดไปค่ะ ก็ไม่มีคำพูดใดแล้ว เพราะว่าเราก็พูดกันมาอยู่ตลอดนะคะ มันมากกว่าคำว่ารัก มากกว่าคำว่าเป็นนักแสดงสำหรับเรานะคะ เซียวจ้านเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง ลูก เป็นหลาน คือเป็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆมาทางด้านเซียวจ้านซีโอบ้างค่ะ วันนี้ช่วง 9 นาฬิกานะคะเซียวจ้านซีโอก็มาพร้อมกับภาพเซตเซียวจ้านที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน คือหล่อแบบหล่อน่ารักทุกภาพกันเลยทีเดียวต้องขอบคุณเซียวจ้านซีโอด้วยที่อัพภาพเซตนี้พร้อมข้อความถึงบอสจ้านเซียวจ้านซีโอก็บอกว่าวันคืนนั้นจะผ่านไปเวลาผ่านไป ยืนอยู่ตรงที่ 30 ตามกำหนด ไม่ว่าฝนจะตกหรือว่าแดดจะออกคุณก็ยังก้าวเดินได้อย่างมั่นคง ไม่สั่นคลอนต่อความตั้งใจเดิมและความฝันของคุณ คุณฝึกฝนฝีมือของคุณให้เฉียบคมในแต่ละเรื่องราวสัมผัสความสุขและความเศร้าในแต่ละบทบาท คุณลองทำทุกอย่างเพราะว่าบทบาทเหล่านั้นสะสมมันจนกลายเป็นพลังของคุณ ความเปลี่ยนแปลงและความมุ่งมั่นของคุณนั้นมันชัดเจนสำหรับทุกคน คุณมักจะเคร่งครัดกับตัวเองเสมอ คุณมุ่งมั่นที่จะก้าวข้ามขอบเขตทำลายโลกใบเดิมๆเพื่อที่จะพบสิ่งใหม่ คุณใช้คำพูดและการกระทำของคุณเพื่อที่จะวาดแต่ละชิ้นแต่ละส่วน แล้วก็ใช้ชิ้นส่วนของคุณเองทีละเล็กทีละน้อยนั้นเพื่อสร้างคุณค่าเชิงบวกให้กับทุกคน คุณเป็นคนที่ใจเย็น มีความแน่วแน่ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่คุณก็สามารถจัดการกับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวคุณได้อย่างเหมาะสม คุณคือกระดูกสันหลังของพวกเรา และหวังว่าต่อไปคุณนั้นจะมีเวลาที่มีความสุขสบายมากขึ้น ได้ดูการแสดง ได้ดูหนัง แล้วก็ได้ไปในทุกๆที่ที่คุณอยากจะไป ทำตามที่ใจของคุณต้องการ ตราบเท่าที่คุณมีความสุข และข้อความตบท้ายที่บอกว่าเซียวจ้านสุขสันต์วันเกิดปีที่ 30 ขอให้คุณนั้นมีความสุข แคล้วคลาด แข็งแรง ไร้กังวล และขอให้คุณยังคงมี passion และกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ขอบคุณเซียวจ้านซีโอจริงๆค่ะ ทุกภาพในวันนี้สวยงามมากที่สุดไม่เคยเห็นมาก่อน ถือว่า top form และสุดจัดมากๆในวันเกิดของบอสค่ะ ตอนนี้ในส่วนของศิลปินท่านอื่นรับคำอวยพรถึงเซียวจ้านในช่วงของวันเกิดยังไม่มีใครโพสต์อะไรนะคะ แต่คาดว่าน่าจะมีการโทรหากันเป็นการส่วนตัวกันแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าศิลปินส่วนใหญ่ทำงานด้วยกันแสดงด้วยกันมีความสนิทกันก็มีเบอร์กันอยู่แล้ว ตรงนี้สามารถที่จะติดต่อกันได้ง่ายอยู่แล้ว ทุกวันนี้โพสต์อะไรลงโซเชียลก็มักจะเป็นข่าวอยู่เรื่อย ศิลปินก็ระวังตัวกันแบบสุดๆค่ะเพราะฉะนั้นคาดว่าคนที่สนิทกับเซียวจ้านนะคะ อย่างหวังอี้ป๋อและคนอื่นๆเนี่ยเขาน่าที่จะโทรอวยพรวันเกิดให้เซียวจ้านเป็นการส่วนตัวอย่างแน่นอนที่สุด เรามาดูแบรนด์สินค้าต่างๆที่เซียวจ้านเป็นพรีเซนเตอร์กับการอวยพรวันเกิดให้เซียวจ้านบ้าง แบรนด์เซนิตก็บอกว่าให้ดวงดาวเป็นฝันเดินตามความจริงเคลื่อนไหวทุกวินาที และเชื่อมต่อถึงการสุขสันต์วันเกิดเซียวจ้านใครเซียวเจ้าการ์ดน่ารักมากบอกว่าวันต่อวันปีแล้วปีเล่าโลกที่วุ่นวายยังคงเดินต่อไปขอให้หัวใจอันบริสุทธิ์อยู่กับคุณและมีความสุขสันติภาพตลอดไปเซียวจ้านสุขสันต์วันเกิดแบรนด์ทอตมากับรูปเท่ๆของเซียวจ้านพร้อมกับความบอกว่าดวงตาสดใสความตั้งใจเดิมไม่เปลี่ยนและเขาอายุ 30 ด้วยใจเปี่ยมพลังเราขออวยพรให้เซียวจ้านโฆษกแบรนด์ทอตนั้นสุขสันต์วันเกิดในอนาคตเราจะฝ่าฟันอุปสรรคไปอย่างราบรื่นต่อไปชุดเครื่องนอนแมนเดลภาพเซียวจ้านนั่งบนที่นอนเขาบอกว่ามั่นคงในวัย 30 พบกับความฝันที่ดีสุขสันต์วันเกิดเซียวจ้านโฆษกแบรนด์แมนเดลออกเดินทางสู่ความฝันอันเรืองรองก้าวไปข้างหน้าอย่างมีความหวังสว่างไสวตลอดไป สินค้าแบรนด์ล่าสุดอย่างอีตามีภาพเต็มตัวของเซียวจ้านพร้อมข้อความอวยพรวันเกิดเซียวจ้านภาพนี้หล่อมาก เขาก็บอกว่าทำตามหัวใจ เริ่มต้นกับการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตเซียวจ้านสดใสทุกวันไม่มีที่สิ้นสุด Tencent ก็มาค่ะ ในฐานะที่เซียวจ้านนั้นเป็นโฆษก VIP ของ Tencent Tencent บอกว่าชายหนุ่มผู้ส่องประกายผ่านการเดินทาง 5 ปี คุณนั้นคือดวงดาว เวลาของเราอยู่ด้วยกันตลอดไปสุขสันต์วันเกิดนะเซียวจ้าน แบรนด์สวิลลิ่งบอกว่าขอให้เซียวจ้านมีความสุขในทุกๆวันมีอนาคตที่สดใสและประสบความสำเร็จ กาแฟทัสโซกาเร่บอกว่าปีนี้ของคุณนั้นขอให้คุณเป็นเหมือนไฟและแสงสว่าง บับบี้ก็มา บับบี้บอกว่ายกมุมปากส่งสัญญาณยิ้ม ในการส่งรอยยิ้มคุณได้เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆ ระหว่างทางก้าวไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้ม แบรนด์ลีนิงก็หวานมาเลย พร้อมคำอวยพรบอกว่าอายุ 30 นั้นขอให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ทุกความตั้งใจขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ความสุขมากกว่าวันเกิด มองไปข้างหน้าถึงความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดของเซียวจ้าน แล้วก็คำอวยพรจาก VTV ทั้งจากฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแล้วก็ไทยด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกแบรนด์แล้วก็ทุกสถานีที่อวยพรวันเกิดให้กับเซียวจ้าน นมเมืองเหนียวก็ไม่พลาดอวยพรวันเกิดให้เซียวจ้านด้วยการได้การ์ดน่ารักน่ารักเนื่องในวาระที่เซียวจ้านอายุครบ 30 ปี ขอบคุณนมเมืองเหนียวด้วยค่ะ และ Official ของวี่กูเหยานะคะ ก็มีอวยพรให้กับนักบวชสืออิงด้วย พร้อมความด้วยบอกว่าถือร่มมาอย่างสง่างามออกรบเพื่อประชาชน เงาที่แขวนอยู่คือกระดูกหยก ด้วยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสง่างาม สุขสันต์วันเกิดสืออิงเซียวจ้าน จงเติบโตและมีชีวิตที่เป็นสุข ภาพนี้เซียวจ้านนั้นทั้งหล่อทั้งสวยเลยค่ะนักบวชสืออิง ยิ่งเห็นก็อยากที่จะดูซีรีส์เรื่องนี้ค่ะสำหรับอี้กูเหยา มาในส่วนของแฟนคลับกันบ้างค่ะ เราชาว GuSu Land ชาวกูซูที่น่ารักจากทุกพื้นที่ทั่วโลกกันเลยก็ส่งมาอวยพรวันเกิดเซียวจ้านด้วยสอบการ์ดน่ารักน่ารักค่ะ ส่วนใหญ่ 99% ก็เป็นคนไทยอยู่แล้ว บางคนก็ส่งมาข้อความมาค่ะ ยังไงก็ได้อยู่แล้วแวมก็อ่านออกอากาศให้ค่ะ คนแรกคือคุณพิลาวันวงพระจันทร์นะคะ นี่ก็ส่งข้อความมาอวยพรวันเกิดให้กับเซียวจ้านนะคะ แบบยาวๆกันเลยทีเดียว บอกว่าขอให้เซียวจ้านมีความสุขในช่วงของวันเกิด นี่ก็บอกว่าชอบดูซีรีส์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้เซียวจ้านนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี แล้วก็บอกให้เซียวจ้านนั้นนั่งสมาธิบ่อยๆด้วย รักพวกคุณตลอดไปนี่เป็นแฟนคลับของทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อนะคะ คนต่อมาค่ะเป็นชาวต่างชาติอย่างแน่นอนที่สุดคุณโรเรสเน่แลสค่ะ บอกว่าสวัสดีคุณแบมฉันติดตามคุณใน YouTube นะจ๊ะแต่งภาพแบบนี้เนี่ยได้ไหมบอกด้วย แวมก็เมลตอบไปแล้วนะคะว่าน่ารักมากๆ คนต่อมาคุณอัมพรศรีค่ะ นี่ก็บอกว่าขอส่งการ์ดวันเกิดของคุณเซียวจ้านมาอวยพรวันเกิดให้เขาและขอพระเจ้าอวยพรให้คุณแวมมีความสุขสุขภาพดีมีความสุขเสมอนะคะ ขอบคุณมากที่จัดสิ่งดีๆให้สมาชิก ต่อมาพี่น้องนะคะ พี่น้องนี่ส่งเมลมาหาแวมด้วยบอกว่า พี่น้องก็บอกว่าพี่แบบแก่แล้วนะแบบ low tech อะไรแบบนี้เขาเรียกตัวเองว่าพี่แล้วกันนะเป็นครั้งแรกที่ส่งเมลมาหาก็บอกว่าไม่ถนัดเรื่องของ IT แล้วก็ทำการ์ดไม่เป็นแต่ก็อยากที่จะขอร่วมอวยพรวันเกิดให้กับเซียวจ้านในช่วงวันที่5ตุลาคมที่จะถึงนี้ขอให้เซียวจ้านมีความสุขมากๆ Happy Birthday ขอบคุณสำหรับความห่วงใยในเรื่องราวน้ำท่วมจากพี่น้องด้วยค่ะขอให้พี่น้องมีความสุขมากๆคนต่อมาคุณโยสิตาโชติรสสุคนค่ะกับการ์ดอวยพรวันเกิดให้กับเซียวจ้านน่ารักมากก็บอกว่า Happy Birthday เซียวจ้านขอบคุณช่อง GuSu Land ที่ทำคอนเทนต์สนุกๆให้ดูนะคะติดตามเสมอขอส่งกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป การ์ดใบต่อมานะคะเป็นของคุณอัครพักษ์ก่อแก้วขอบคุณมากๆค่ะสวยมาก Happy Birthday to you นะคะเซียวจ้าน การ์ดสวยๆน่ารักใบนี้เป็นของพี่เอี้ยงค่ะพี่เอี้ยงบอกว่าสวัสดีค่ะน้องแวมส่งการ์ดมาร่วมอวยพรวันเกิดจ้านจ้านจ้าน้องแวมสบายดีนะรักษาสุขภาพด้วย รักนะคะพี่เอี้ยง ขอบคุณพี่เอี้ยงมากๆเลยค่ะและการ์ดนี้ก็จากพี่เจี๊ยบบอกว่าขอให้สุขตลอดปีงานราบรื่นตลอดไปวันไหนๆก็มีแต่รอยยิ้มพร้อมคิดบวกบริการ FC Thailand ขอบคุณพี่เจี๊ยบมากๆค่ะ การ์ดใบนี้มาจากฝั่งนครหลวงเวียงจันทร์ค่ะจากพี่ศรีอมพรพี่พรก็บอกว่าทักทายมาจากฝั่งนครหลวงเวียงจันทร์เหมือนเคยก็สบายดีไปยังฝั่งนครหลวงเวียงจันทร์ด้วยค่ะขอบคุณมากๆสำหรับพี่ศรีอมพรค่ะจากฝั่งนครหลวงเวียงจันทร์คุณกาญจนาพรนันทสารส่งเป็นคลิปนี้มาแบบน่ารักมากก็มีข้อความบอกว่าขอให้ทุกวันของจ้านจ้านมีแต่รอยยิ้มปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับจ้านจ้านมีแต่คนรักคนห่วงใยไม่มีเรื่องให้ทุกข์ใจอายุก็เป็นแค่ตัวเลข30ปีเบาๆขอบคุณแทนจ้านเกอด้วยนะคะน่ารักมากคลิปนี้การ์ดนี้จากคุณแซคบอกว่าขอบคุณพี่แอดมินที่คอยอัปเดตข่าวจ้านเกอกับปอตี้มาให้ฟังบ่อยๆชอบเสียงพี่แอดมินมากๆเลยนะคะฟังวิดีโอทุกคลิปขอให้แอดมินมีความสุขขอบคุณมากๆเลยนะคะนี่เป็นการ์ดอวยพรวันเกิดให้กับเซียวจ้านขอบคุณมากๆค่ะคุณแซคน่าจะใช่นะชื่อแซคใช่ไหมแซคแซคนะคะขอบคุณมากๆคุณทิพมณีบอกว่าส่ง Happy Birthday ให้กับเซียวจ้านค่ะ510นะคะได้ติดตามแอดมาระยะหนึ่งขอบคุณที่อัปเดตเรื่องของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อแล้วก็เรื่อง My Love My Robot จะติดตามตลอดไปจ้าและในคลิปก็มีข้อความดีๆทำสวยมากๆคุณน้อยนะคะชื่อน้อยนะคะคุณน้อยทิพมณีคืออวยพรให้เซียวจ้านมาครบเลยค่ะเรื่องราวของการงานด้วยความรักด้วยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอะไรที่ตั้งใจทำมากๆสวยงามจริงๆ จากน้องกิฟค่ะน้องกิฟบอกว่าการ์ดอวยพรวันเกิดพี่จ้านค่ะอาจไม่สวยมากนะคะแต่กิฟตั้งใจทำมากๆเลยใครบอกว่าไม่สวยสวยมากๆขอบคุณน้องกิฟมากๆค่ะตรงนี้แวมก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกันนะคะเดาว่าชื่อภูโตใช่ไหมคะคุณภูโต9658นะคะบอกว่าร่วมส่งการ์ดอวยพรวันเกิดให้เซียวจ้านค่ะพอดีไม่ค่อยมีฝีมือเรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยสวยแต่ตั้งใจทำมากนะคะขอให้พี่จ้านมีความสุขมากๆใครบอกว่าไม่มีฝีมือค่ะน่ารักมากขอบคุณมากค่ะนี่เป็นการ์ดจากพี่บุญสุขนะคะส่งมาร่วมอวยพรวันเกิดให้กับเซียวจ้านด้วยบอกว่าขอให้จ้านจ้านประสบความสำเร็จในทุกๆด้านเลย แล้วก็มาถึงคุณฟางด้วย คุณฟางเนี่ยตั้งแต่วันเกิดของหวังอี้ป๋อแล้วก็ไปซื้อเค้กมาแบบนี้ ก็คือน่ารักมากๆเลย ถือว่าคุณฟางก็เป็นตัวแทนของชาวกูซูทุกๆท่านเลยในการซื้อเค้ก อย่างตัวแอมเองนี่ไปไหนมาไหนไม่ได้จริงๆนะคะ ไม่สามารถที่จะจัดทำเค้กหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นได้เลย ขอบคุณคุณฟางมากๆเลย มีซื้อเค้กมาแล้วก็มีร้องเพลงอวยพรให้กับเซียวจ้านด้วย คุณฟางก็บอกว่ากลับจากโบสถ์ในช่วงของวันอาทิตย์เนี่ยก็รีบที่จะกลับมาที่บ้านซื้อเค้กมาแล้วมาทำคลิปนี้เลย ขอบคุณคุณฟางมากๆ ขอพระเจ้าอวยพรด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆกับสิ่งที่คุณทำแบบมันน่ารักมากจริงๆค่ะ ถ้าเซียวจ้านเห็นนี้ต้องน้ำตาไหลแน่ๆ
祝你生日快乐，祝你生日健康，祝你生日快乐，祝你生日快乐。
แล้วก็มาถึงน้องหอมค่ะ
Happy birthday to you
ส่งมาจากเมียนมาน่ารักมากๆ
Happy birthday to you
ขอบคุณ มากๆเลยค่ะ น้องๆ ตัวเล็กๆด้วยกับ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สองสาม
การร้อง Happy Birthday ให้กับ เซียวจ้าน ส่ง มาไกลเลยทีเดียว
ไม่ได้ค่ะพี่จ๋า
อ่ะอันนี้
จ๋าพี่จ๋า
2、1，肖战生日快乐！
สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้
และสำหรับคุณเปตองก็บอกว่าขอส่งการ์ดอวยพรวันเกิดให้คุณเซียวจ้านจ้านเกิดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดวันที่ 5 ตุลาคมนี้ที่จะถึงนี้ก็ทำการ์ดอาจจะไม่สวยแต่ด้วยความอยากร่วมกับทางรายการ สวยมากค่ะ ขอบคุณมากๆสำหรับคุณเปตอง
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
และข้อความจากแม่เข็มในช่วงเช้าวันนี้นะคะ วันเกิดของเซียวจ้านก็บอกว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะลูก Happy Birthday ลูกชายจ้านจ้านขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นขวัญใจแล้วก็แฟนคลับชาวกูซูตลอดไปนานๆ แล้วก็รักลูกชายขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ขอบคุณแม่เข็มมากๆเลยนะคะสำหรับคำอวยพรถึงเซียวจ้านของเรานัทยาก็ส่งการ์ดใบนี้มาค่ะ จ้านเกิดแบบหล่อมากๆ พี่นัทบอกว่าสุขสันต์วันเกิดเซียวจ้านขอให้มีความสุขมากๆ และสมปรารถนาทุกอย่าง การงานราบรื่นมีคนรักเยอะๆ รักเซียวจ้านที่สุด แล้วก็จะรักน้องตลอดไปด้วย ขอบคุณพี่นัทมากๆค่ะ และการ์ดอันสุดท้ายจากน้องพลอยใสนะคะ ขอบคุณมากๆ พลอยใสก็ส่งมาเป็นคลิปที่น่ารักมากๆ ขอบคุณทุกคนสำหรับการร่วมสนุกกันด้วย และขอบคุณสำหรับทุกๆคำอวยพรการ์ดทุกใบ แล้วก็วิดีโอที่ส่งเข้ามาทุกคนตั้งใจทำและน่ารักมากจริงๆค่ะ และก็ช่อง GuSu Land ของเราค่ะ ตัวแอมเองนะคะ ขอให้เซียวจ้านมีความสุขมากๆในวันเกิดนะคะ ขอให้จ้านเกิดมีความสุขมากๆในช่วงที่วันเกิดอายุครบ 30 ปีค่ะ เราก็จะสนับสนุนจ้านเกิดแบบนี้อยู่ตลอดไปนะคะ ไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ ก็ขอให้มีแต่ความสุขเยอะๆ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำทุกสิ่งทุกอย่าง ในเรื่องของการงานสุขภาพครอบครัวด้วยและวันนี้เจอกันกับแวมได้อีกรอบหนึ่งกับฟิกเสียงเรื่อง My Love My Robot ที่แวมจัดทำขึ้นเป็นพิเศษโดยเฉพาะใน EP ที่ 8 เป็นวันคล้ายวันเกิด